สวัสดีครับ <laughs> มาลองร้องเพลงนี้ดูนะ ร้องจะบอกว่าร้องครั้งแรกก็ไม่ได้ เมื่อกี้ลองอัดไปหลายรอบแล้ว แล้วก็อัดใส่หูฟังโอ้โหเสียงไม่ได้เลย จะบอกว่าเพลงนี้ เนี่ยเพิ่งจะลองอัดแบบวันนี้จริงจังแล้วก็ร้องไม่ค่อยได้ด้วย แต่ว่าชอบเพลงนี้มาก ไปลองฟังกันดูกันเพลงนี้เป็นของใคร ใครชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยว ชอบขี่รถ ชอบท่องเที่ยวไปต่างต่างๆนานาก็ลองฟังดู แต่ว่าไม่รู้จะร้องเพลงเขาออกมาดีหรือเปล่านะ ไปลองฟังดูครับผม สายลมโชยที่พัดเข้ามากระแทกที่ใบหน้าเรา เขาละอองเม็ดฝุ่นคุ้งในอยู่ในหมอกนั้นชื่นใจ ดวงอาทิตย์กำลังสาดฉาย คายอ้อนวอนให้เธอ ออกเดินทาง ไม่มีแผนไม่มีเส้นทางแค่เธอแต่มุ่งหน้าไป แต่ก็ลงกับบงเส้นทางใหม่ๆให้เธอตัดสินใจ ให้ทิวทัศน์รอบกาย โอบเธอ แล้วเยียวยาหัวใจ แค่อยากขอให้เธอเดินทางออกไปสู่โลกกว้างไกล แล้วเธอจะได้รู้จักตัวตนของเธอเอง หวังว่าเธอจะพบ safe zone ที่ดี หวังว่าเธอจะอินกับเพลงที่ฟังหนังที่เธอชอบ ได้เจอความรักอย่างที่เธอต้องหวัง หวังว่าเธอจะได้พบท้องฟ้าของเธอ หวังว่าเธอจะอินกับสายลมพัดผ่าน หวังว่าเธอจะพบเจอคนคนนั้นที่รอคอย โคตรมั่ว ไม่อาจรู้จุดหมายปลายทางที่เธอจะเป็นเช่นไร แต่ความหมายซ่อนอยู่ข้างทางซ่อนรถให้รถแล่นไป มีเมฆฝน หรือวันนั้นที่สดใสขอให้เธอจง มั่นใจ แค่อยากขอให้เธอเดินทางออกไปสู่โลกกว้างไกล แล้วเธอจะได้รู้จักตัวตนของเธอเอง หวังว่าเธอจะเจอ safe zone ที่ดี หวังว่าเธอจะอินกับเพลงที่ฟังหนังที่เธอชอบ ได้เจอความรักอย่างที่เธอหวัง หวังว่าเธอจะได้พบท้องฟ้าของเธอ หวังว่าเธอจะอินกับสายลมที่พัดผ่าน ข ให้เธอพบเจอ คนคนนั้นที่เธอรอคอย แค่อยากขอให้เธอปลดปลงสถานปลดปลงโลกกาย และเธอจะได้รู้จักตัวตนของตัวเอง หวังว่าเธอจะพบ safe zone ที่ดี หวังว่าเธอจะยินกับเพลงที่ฟังนั้นที่เธอชอบ ได้เจอความรักอย่างที่ต้องการ หวังว่าเธอจะเจอท้องฟ้าของเธอ หวังว่าเธอจะยินกับสายลมที่พัดผ่านขอให้เธอพบเจอ คนคนนั้นที่รอ คอย จากผู้หวังดี ก็น่าด้านจบไปนะ เพลงของเบนซ์ไกจินชอบมากเลยครับ ยอด ไอดอลไอดอล อย่าอยู่แต่ในห้องเลยเราออกไปเที่ยวกันเถอะ ร้องอาจจะมั่วไปหน่อยนะฮะ เราเอาไว้มาแก้ตัวใหม่ครับผม ก็พอฟังต้นฉบับร้องมันฟังไม่ค่อยได้ยินเสียงเขาเลย เราก็เลยจับจังหวะไม่ได้เนี่ยฮะโอเค